สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ บุกมาที่ไร่นะคะ ที่ไร่ที่เป็นสวนพุทราไทยนะคะ หรือว่าบาตัน บาตันนี่เป็นกำเมืองค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็เจ้าของสวนเนี่ยบอกว่า ชื่อว่าพุทราแก้วนะคะ เป็นพันธุ์ไทยแท้เลยนะคะ ลูกผลนี่จะเล็กมากเลยนะคะ แต่อร่อยมากเลยนะคะ มีทั้งหวานหอมนะคะ แล้วก็ตัวเองก็ติดใจนะคะ ขับรถมานี่นะคะ แล้วว่าแบบเข้ามาในสวนนี่ลึกมาก แล้วก็ทางนี่ลำบากมาก แล้วตัวเองก็สูงอายุนะคะ ต้องเกรงมากๆ เพราะว่าขับยากมากเลย เพราะสองข้างทางจะเป็นนา แล้วก็จะเป็นแม่น้ำคลองเล็กๆนะคะ ถ้าผิดนิดเดียวก็จะตกคลองได้ แบบนะคะ แล้วก็ยาวมากกว่าจะถึงสวนนะคะ บุกมาจนถึงสวนพุทราแก้วนะคะ สมแล้วนะคะ อร่อยจริงๆ แล้วก็เจ้าของสวนนี่นะคะ ได้เก็บถวายพระเทพนะ ท่านติดใจรสชาติมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์เลยนะคะ ค่ะ ขอค่ะ มานี้เลยนะคะ ชื่ออะไรคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไร
จื่อฟองจันทร์สุวรรณจิตเจ้า
ชื่อฟองจันทร์สุวรรณจิตนะคะ
เจ้า
คุณฟองจันทร์นี่ปลูกอันบะตันนี่มาเมินหรือยังเจ้า
โอ้โหเมินพอสมควรแล้วเจ้าจำบ่ค่อยได้แล้วเนาะ
อ๋อ จำไม่ค่อยได้เลยนะคะ
เจ้าเจ้า แต่ตอนแรกก็คือปลูกอยู่สองต้น
อ๋อค่ะ
ก็มันดีขึ้นมาตอนนั้นก็ส่งลูกเฮียนอยู่บ่ค่อยมีสตางค์เปิ่นเอามาขายแหมปี
อ๋อค่ะ ค่ะ
ก็ซื้อแหมต้นเดียว
เจ้า
ก็เลยมีอยู่สามต้น
อ๋อ เยี่ยมเลยนะคะ
<coughs> แล้วโดยที่ว่าเฮาบ่ฮู้เฮาบ่จ้างบ่ได้จบเกษตร ก็ลองมาเทียบดูมาเทียบยอดดู
เจ้า ค่ะ
ก็ได้อยู่สองต้น
เจ้า
เอาปลูกไว้บ้านเหียต้นหนึ่ง
เจ้าค่ะ
แล้วก็เอาต้นหนึ่งก็เอาฮื้อเปิ่นไปเหีย
เจ้า
และแหมปี ก็มันทำแหม
เจ้า
ก็ได้มาอยู่สองต้นแล้วเอามาปลูกที่สวนนี่ก็
ค่ะ โอ้เยี่ยมเลย
กลายพันธุ์ไปเหียเพราะว่า
ค่ะเยี่ยมเลยเจ้า
ตัดเปิ่นตำล้ำไปมันก็เลยเป็นพันธุ์พื้นเมืองไปเหีย
เจ้า เจ้าอ๋อ
เหลืออยู่ต้น
เป็นพุทราแก้วนะคะ
เจ้าเป็นพุทราแก้ว
อ๋อ พุทรา บะตันแก้ว ของดีนี่จะต้องว่าแก้วนะคะ
<chuckles> อ่า
มาเมียแก้ว
เจ้า
จ้างแก้ว
เจ้า
บะตันแก้ว
อ๋อ
พุทราแก้วเนาะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นนี่ ถือว่าเยี่ยมเลย ต้องถวายพระเทพทุกปีเลยค่ะเจ้า
อ๋อเขาพอดีเปิ่นมาได้เสด็จมาบ้านเมืองหลวงนี่ 2 ปี
เจ้า เจ้า
แล้วก็พอปีแรกนี่เจ้าหน้าที่
เจ้า
เจ้าหน้าที่เปิ่นเอาขอไปแล้วพอดีเอาไปขึ้นโต๊ะไว้ที่ศูนย์
เจ้า
เปิ่นก็ได้เสวยอีเนาะเปิ่นว่าเสวยอีเนาะ
อ๋อเจ้า เจ้า
เปิ่นได้เสวย แล้วพอปีที่สองเปิ่นเอ้ยก็ยังมาเสด็จแหมอยู่
ค่ะ อ๋อ
และเจ้าหน้าที่ว่า เอ๊ะ ถ้าเข้าบ้านเมืองหลวงมา ตึงได้กิ๋นบ่ตันเนี่ย เหมือนจะหันพระเทพอะเนาะ
เจ้า
เปิ้นก็ว่าจะอี้เนาะ
เจ้า เจ้า
เฮาก็เกียมไว้ว่า เฮาจะต้องถวายเปิ้นจนได้
เจ้า
แล้วก็ไปหาอุปกรณ์ที่มันบ่เป็นเหล็กลวด
เจ้า
ฮะได้เอาถวายให้เปิ้น
เจ้ากับมือเลยค่ะเจ้า
แล้วก็ กับมือ
กับพระหัตถ์เป็นไทยพระหัตถ์เลยเจ้าเจ้า
ค่ะ กับมือเปิ้นเลยเฮาก็ถวายอีเปิ้นก็
เจ้าเจ้า
เปิ้นแตะเนาะเปิ้นแตะแล้วเฮาก็ต้องปล่อยเปิ้นก็ว่าอันนี้ฉันขอ
ค่ะ โอ้
แล้วก็ได้ถวายก้าไปแหมสองต้น
เยี่ยมเลย ปลื้มมากเลย
แล้วเฮาก็ <coughs> บ่กล้าอู้บอกว่า เฮาบอกผอ.ไว้ก่อนเลยว่าผอ.ฝากเปิ้นได้ก่อว่าเอาไว้ที่ศูนย์ต้นหนึ่ง
เจ้า
ป้าก้าพูดเลยพูดเลยเขาก็พูดไปเลยว่า
อา เจ้า
ฝากไปปลูกที่ศูนย์หนึ่งต้นนะคะเปิ้นก็อ้าวหญิง สวนหญิงหนึ่งต้นนะเขาก็โอ้
อืม
ยภูมิใจขนาด <laughs>
ปลื้มมากเลยโอ้ดีจังเลยนะคะเจ้าวันนี้เราก็จะได้มาดูพุทรานะคะวิธีการเก็บนะคะพุทราแก้วหรือบะตันแก้วนะเจ้าเนาะเดี๋ยวก็จะ
เจ้า เฮาบ่ได้เก็บบนต้นนะเจ้า
เหรอคะอ๋อ
อันนี้ต้องมีไม้ตะขอแบบนี้ละค่ะ
อ๋อเจ้าเจ้าอ๋อไม้ตะขอนะคะอืมเยี่ยมเลยนะคะอ๋อ
เอาไม้ตะขอค่ะ เอาไม้ตะขอแบบนี้ละ แล้วเขย่าลงค่ะ
อ๋อค่ะ
เขย่าลงนี่เขย่าแฮงก็บ่ได้เขย่าเบาๆที่ว่าเอาที่มันสุกล่วงค่ะ
อืม เจ้า อ๋อต้องมีเทคนิคนะคะอืมเจ้า
ถ้าเฮาเขย่าแฮงอันที่เขียวก็ร่วง
ค่ะอ๋อ
แล้วเอาไปขาย มันบ่อร่อยเจ้า
มันอร่อยนะคะเจ้าอันเดี๋ยวขอคุณ
เจ้า ฟองจันทร์
ฟองจันทร์นะคะช่วยเขย่าให้ดูนะคะเจ้าขอบคุณเจ้าค่ะตอนนี้กับคุณฟองจันทร์กำลังเขย่านะคะเทคนิคการเขย่านะคะค่ะค่ะก็จะเห็นว่าพุทราแก้วนี่ก็จะร่วงลงมานะคะ
เจ้าเจ้า นี่พอดีเขา
ค่ะ
เขย่าตะวานี่เนาะ
อืมเมื่อวานนี้
ต้องเว้นวันเขย่าอ่ะ
ต้องเว้นวันใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้เยี่ยมเลย
เนี่ยต้อง <laughs> ไทยข้างหลังก็มีแต่อันเนาะ
อ๋อค่ะ นี่จะดิบอยู่นะคะนี่ค่ะมันยังไม่
ยังไม่สุก
ค่ะยังไม่สุกนะคะ ใช้ไม้ตะขอค่ะ ไม้ไผ่นะคะทำเป็นตะขอนะคะขอดูไม้ไผ่หน่อยได้ไหมคะ อ๋อนี่ไงคะเป็นตะขอนะคะ ค่ะค่ะแล้วก็ สวนนะคะค่ะ เยี่ยมเลยนะคะโอ้
อันนี้เดี๋ยวจะเก็บอีกอะ
ค่ะ แล้วก็เก็บนะคะ
ถ้าว่า เขย่าเสร็จอีกก็นั่งเก็บอะค่ะ
ค่ะ
เก็บไปเยอะ มันสบายใจตรงที่มันบ่มียา
ไม่มีสารพิษเลยเนาะดีจังเลยนะไม่มีสารเคมีนะคะ
ก็ต้องใส่ยา
ชอบมากเลยตัวเองชอบมากเลยเนี่ยพอกินแล้วก็อร่อยมากเลย คุณฟองจันทร์นะคะกำลังเก็บ พุทราแก้วที่ร่วงลงมานะคะ แล้วก็คุณฟองจันทร์บอกว่าเนี่ยพอเก็บ
เก็บเสร็จหมด
หมดเลย
หมดละมันหมดแล้วเจ้าต้องตัดละ
ต้องตัดเลยใช่ไหมคะอืม
ตัดเลย
ตัดหมดเลยใช่ไหมคะ
ตัดหมดเลยเจ้า
อ๋อ
ต้องตัดแล้วคือมันออกมันจะต้องขึ้นใหม่
อ๋อเยี่ยมเลย
ต้องตัดทุกปีค่ะ
อ๋อตัดทุกปีเลยนะคะค่ะค่ะ
ตัดทุกปีค่ะ
อ๋อ วันนี้ก็ รู้สึกประทับใจมากประทับใจที่ รู้สึกประทับใจมากๆเลยนะคะเนี่ยที่ได้มาสวนอะไรนะ
บ้านไอ้สวนสันกอลุง
สวนสัน
สันกอลุง
ก่อลุงนะสวนสันก่อลุงนะคะสวนนี่จะมีต้นไม้เยอะเลยนะคะเนี่ยค่ะโอ้เยี่ยมเลยนะคะ แต่
ข้างหลังก็เป็นกระท่อม
โอ้โฮมีกระ
กระท่อมด้วยค่ะ
โอ้โฮเยี่ยมเลยนะคะ
กระท่อมนี่ก็ขายทุกปีค่ะ
โอ้โฮเยี่ยมเลยนะคะ นี่นะคะ เข้ามาที่นี่ประมาณกี่กิโลคะเนี่ย จากบ้านเมืองรวงมาที่นี่เนี่ย
จากบ้านมานี่ประมาณ2 โลถึงก็เนาะอาจจะถึง
เนาะแต่มันยากเหลือเกินนะ
จริงๆแล้วบักไก่นะเจ้า
เหรอคะ
อยู่เนี่ยนะเจ้าบ้านอยู่เนี่ยเจ้าเข้ามันจะโก้งมาบ่ได้เจ้า
เหรออ๋อ อ๋อจ้ะๆ
ค่ะ
ต้นพุทรานี่มันสูงประมาณสัก3 เมตรไม่ถึงอะเนาะ2 เมตร 3 เมตรนะคะ
ประมาณค่ะประมาณ3 เมตร
แล้วก็พอตัดออกก็จะ สูงเท่านี้ตลอดไปใช่เปล่าคะอ๋อเยี่ยมเลย
ค่ะ ค่ะ มันก็จะต้องละเอียดเจ้า
สูงเท่านี้เนาะแล้วก็ เยี่ยมเลย
อืม
โอ้เยี่ยมเลย ตอนนี้เก็บด้วยนะคะ <chuckles> เพราะว่า เขย่าแล้วไม่ร่วงก็ต้องเก็บ มีหนามด้วยนะคะ ต้องคอยระวังหนาม การบำรุงรักษานี่ต้องใช้อะไรคะต้องใช้ปุ๋ยอะไรคะ
แต่ว่าที่ปลูกมานี่นี่คือได้ใส่ไอ้ขี้วัวเตื้อเดียวอะเจ้า
ครั้งเดียวเองโอ้ดูสิไม่ได้ใส่อะไรเลย
เจ้า เออบ่ได้ใส่หยังเลย
ธรรมชาติจริงๆเลยนะคะเนี่ย
คือว่าตอนที่เราตัดเสร็จแล้วเดี๋ยว
ค่ะ
เมษาฝนลงมาตะอันน่ะเจ้า
อ๋อ
ฮะ มันแตกกิ่งแตกหยังออกมานี่ก็
โอ้โฮ
มันก็จะมีแมลงขี้นูนน่ะมากินใบมันอยู่
เหรอ
เราก็บ่สนใจหยังสักอย่างเพราะว่า เราก็จะเอามาตะเอาตะไคร้มากิ่งมันเยอะอันไหนบ่งามเราก็ตัดๆๆออกให้หน่อย
อ๋อค่ะ
แต่อันน่ะ
โอ้เยี่ยมเลยนะขอบคุณมากๆเลยนะคะเยี่ยมเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สาแก้วนี่ดีมากๆเลยนะคะ คุณฟองจันทร์รู้ไหมว่ามันมีประโยชน์ยังไงบ้าง
เอ๊คุณประโยชน์นี่
ค่ะ
อ้อ ตอบบ่จ่างเนาะเพราะว่ากินแล้วเรารู้สึกว่ามันอร่อย <chuckles>
ค่ะ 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 ที่จริงแล้วเนี่ยค่ะ
มันกรอบและเม็ดในมันก็เล็ก
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็
ทั้ง อร่อยนะคะแล้วก็ มีประโยชน์มากๆเลยเพราะว่าผิวสีเหลืองทองนี่นะคะค่ะ
เหลืองทอง <chuckles>
จะช่วยให้ป้องกันมะเร็งลำไส้กับกระเพาะด้วยนะคะ
อ๋อ
นะคะดีมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ และมีสารต้านอนุมูลอิสระป้องกันมะเร็งนะคะ นะคะพุทราแก้วนี่ดีมากๆนะคะ
แล้วมันต่างตรงที่พุทรานมเนาะ
นะคะ ค่ะ
พุทรานมนั่นเปิ้นต้องใช้
ใช้สารเคมีเยอะเลยนะ
ยาเยอะ มากๆเลยเพราะว่าเคยปลูกแล้ว
แต่ที่นี่ไม่ค่ะอ๋อค่ะ
บ่ได้กินเลย
เหรอคะอันนี้ไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะคะโอ้เยี่ยมเลยมีประโยชน์มากเลยนะคะโอ้เยี่ยมเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ บ่ต้องใช้หยังมันสักอย่าง <chuckles>
นะคะมีประโยชน์สูงสุดเลยนะคะ ทั้ง เขาเรียกว่าบำรุงทางด้านเรื่องสมองด้วยนะคะสายตาด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ดีมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นพุทราแก้วนี้ต้องอนุรักษ์ไว้ดีๆนะคะต้องขยายพันธุ์นะคะ
ค่ะ เจ้า
วันนี้ก็ขอบคุณคุณฟองจันทร์มากๆเลยนะคะที่ได้บุกสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ